English for Communication ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Unit 8 Unit 8 Telephone conversation นะครับบทสนทนาในทางโทรศัพท์นะครับ ครับเปิดมาก็เป็นการสนทนาระหว่างนะครับทอมนะครับผมสีทองเนี่ยนะแล้วก็เคทนะครับนะบทสนทนานี้ก็ทอมชวนเคทไปดูภาพยนตร์นะครับอ่ะเรามาฟังบทสนทนากันนะครับ
Hello, Kate. It's Tom.
Oh, hi, Tom. How are you?
I'm very well, thank you. Yourself?
I'm good, thanks. I was just thinking about you.
That's nice. I'm going to the movies tonight. I was wondering if you would like to see a movie.
Tonight? What's showing at the movies?
There are a few movies: Avengers, Infinity War, Mission Impossible, Fallout, and A Star is Born. Well, what do you want to see?
How about Avengers Infinity War?
That sounds great. I'll see you at your place around 7 p.m. The movie starts at 8 p.m.
See you then. Bye bye.
ครับนี่ก็นะทอมเป็นคนโทรหานะที่เรียกว่า caller เป็นคนโทรหานะครับ Hello Kate นี่ทอมนะ อ้าวโอ้ Hi Tom นะสวัสดีจ้าทอม How are you เนี่ยคุณสบายดีไหม I'm very well โอ้ยผมสบายดีมากเลยขอบคุณมากแล้วตัวเองล่ะ I'm good นะครับI'm good ค่ะ Thanks I was just thinking about you นะผู้หญิงเป็นฝ่ายบอกว่าฉันคิดถึงคุณนะแหมนะครับหวานมากสวีทหวานแหววเลยนะฮะ That's nice I'm going to the movie tonight นะครับ นั่นดีเลยนะผมกำลังจะไปดูหนังคืนนี้นะครับ จะไปดูด้วยกันไหมอันนี้เป็นการเชิญชวนนะ I was wondering if นะครับนะเป็นการดีมากเลยถ้านะอันนี้ไปดูหนังด้วยกันนะครับ คืนนี้เหรอ มีหนังอะไรล่ะคืนนี้โปรแกรมหนังก็ there are ก็คือมีนะครับ a few movie มีหนังอยู่ 3-4 เรื่อง Avenger Infinity War นะครับ Mission Impossible Fallout นะครับ และเรื่อง Star is Born นะครับคุณจะอยากดูเรื่องไหนล่ะ How about นะ อันนี้เป็นการเสนอความคิดเห็นนะครับ ฉันคิดว่า Avenger Infinity War ดีไหมอ่ะนะผู้ชายทอมก็บอกว่า เยี่ยมเลยนะครับโอเค ผมจะไปหาคุณนะ ประมาณทุ่มหนึ่งหนังจะเริ่มฉาย2 ทุ่มนะครับ แล้วค่อยเจอกันนะ บ๊ายบายนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการโทรศัพท์นัดนะฮะฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
Hello, Kate. It's Tom.
Oh, hi, Tom. How are you?
I'm very well, thank you. Yourself?
I'm good, thanks. I was just thinking about you.
That's nice. I'm going to the movies tonight. I was wondering if you would like to see a movie.
Tonight? What's showing at the movies?
There are a few movies: Avengers, Infinity War, Mission Impossible, Fallout, and A Star is Born. Well, what do you want to see?
How about Avengers Infinity War?
That sounds great. I'll see you at your place around 7 p.m. The movie starts at 8 p.m.
See you then. Bye bye.
ครับอันนี้นะ ก็นะฮะ จะเฉลยเลยนะครับนะ ให้นักศึกษานะจดลงไปในหนังสือหน้า 78 นะครับนะ Expression นะครับ informal นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่ไม่เป็นทางการนะครับ Hello Kate is Tom นะครับ อันนี้ผู้โทรนะครับ Oh hi Tom how about you นะ Receiver ผู้รับสายนะครับ การสนทนานะอย่างไม่เป็นทางการนะพิจารณาได้จากคำทักทายนะครับ เช่นเดียวกับการทักทายที่เจอหน้ากันนะครับ การเขียนการ เรียนชื่อคู่สนทนาจะใช้ ชื่อจริง first name และชื่อเล่นนะครับ nickname นะครับหัวข้อการสนทนาเป็นเกี่ยวกับการกิจกรรมบางยามว่าง talking about watching movie นะครับ เรื่องของ การไปชวนไปดูหนังนั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็นะครับ หน้า 81 ครับนะ activity 8.6 นะครับนะ อันนี้จริงๆเป็นกิจกรรมคู่แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะ conversation 1 นะครับ A กับ B นะครับ Hello is Alex there please ฮัลโหล นั่นอเล็กอยู่ที่นั่นหรือเปล่าอเล็ก B ก็ Alex speaking นะครับ Alex กำลังพูดอยู่ครับ นะ conversation 2 นะครับ Hello may I speak to Alex นะครับ อันนี้เป็น อะไรที่เป็นนะทางการกว่า conversation 1 นะครับ I'm sorry he is in a meeting ขอโทษนะครับ เขากำลังประชุมอยู่นะ conversation แบบ 3 นะครับ Is Alex in นะ Hang on a second นะครับ Hang on a second or get Alex นะครับ นะ Alex อยู่ไหมนะ อันนี้ Alex อยู่ไหม อันนี้จะก็เป็นแบบไม่เป็นทางการเหมือนกันนะครับ มีแบบ2เนี่ยที่เป็นทางการนิดหนึ่งนะ Hang on นะถือสายสักครู่นะคะ a second นะครับ หรือ a moment ก็ได้นะครับ I'll get Alex ฉันจะไปตาม Alex ให้ conversation แบบ 4 นะครับ May I speak to Alex อันนี้ก็เป็นทางการเช่นกันครับ May I คือขออนุญาตที่จะคุยกับ Alex ได้ไหม One moment please นะครับ สักครู่นะ I'm afraid he is not here at the moment นะ ก็ฉันเกรงว่าเขาจะไม่อยู่ณตอนนี้เขาไม่อยู่นี่นะ ต่อไป conversation number 5 นะครับ That is Jane calling for Alex. นี่เจนกำลังโทรหา Alex. He is on another line. เขากำลังติดสายโทรศัพท์สายอื่นอยู่ Would you like to hold? คุณจะถือสายรอไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่หน้า 81 นะครับนะ อันนี้ก็เป็นบทสนทนาในหน้า 82 นะครับมาฟังกันนะ
Hello, may I speak to Amy?
I'm sorry, she isn't here right now.
Do you know where she is?
She is in a meeting at the moment. Can I take a message?
Yes.
Hold on. Let me grab a pen and a paper.
Okay, can you tell Amy that I called?
Excuse me, may I ask who is calling?
It's Karen. Please tell Amy to call me back as soon as possible.
What is your phone number?
She can reach me at 092-274-2859.
What's your number again?
092-274-2859.
Okay, I'll let her know you called. I'll pass on the message.
นะครับ อันนี้ก็แคเรนเป็นคนโทรมาหานะครับ จะต้องการที่จะคุยกับเอมี่นะครับ พอเป็นคนรับสายครับ ก็บอกพอก็รับสายแล้วบอกไปว่าโอ้เสียใจด้วยนะเขาไม่ได้อยู่ในตอนนี้แคเรนก็บอกว่าถามว่านะครับคุณรู้ไหมว่าเธอไปไหนอ่ะนะพอเขาบอกว่าเธอติดประชุมอยู่นะครับ ในตอนเนี้ยผมจะนะครับคุณจะทิ้งข้อความไว้ไหมนะครับแคเรนก็บอกได้นะครับพอบอกสักครู่นะครับ ผมจะไปหยิบปากกาแล้วก็กระดาษมานะฮะแคเรนก็บอกโอเคคุณช่วยบอกอามี่ว่าฉันโทรมานะ ขอโทษครับนะพอเขาบอกว่าผมขอถามว่าใครเป็นคนโทรมานะครับ นี่แคเรนนะบอกอามี่ทีว่าฉันโทรมาและให้โทรกลับด้วยด่วนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ as soon as possible นะครับด่วนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หรือเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ พอก็บอกว่า what is your phone number นะมือถือคุณเบอร์อะไรครับเนี่ยเขาก็บอกแจ้งเบอร์มานะอันนี้นะครับนะเขาการอ่านเบอร์จะเรียงทีละเลขนะ 209 นะอันนี้เป็นอ่านว่า O นะ0เป็น O นะ 274 2859 นะครับนะแล้วก็ทวนเป็นการทวนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยโอเค I'll let her know นะครับพอบอกว่าผมจะแจ้งให้เขาทราบนะครับ ว่าคุณโทรมาแล้วก็จะเนี่ยทิ้งข้อความไว้ให้นะครับโอเคนะครับฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะ
Hello, may I speak to Amy?
I'm sorry, she isn't here right now.
Do you know where she is?
She is in a meeting at the moment. Can I take a message?
Yes.
Hold on. Let me grab a pen and a paper.
Okay, can you tell Amy that I called?
Excuse me, may I ask who is calling?
It's Karen. Please tell Amy to call me back as soon as possible.
What is your phone number?
She can reach me at 092-274-2859.
What's your number again?
092-274-2859.
Okay, I'll let her know you called. I'll pass on the message.
ครับนะ อันนี้ก็เป็นสำนวนทางโทรศัพท์นะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ Hello, may I speak to นะครับ ชื่อผู้รับสายนะครับ ผู้รับตอบปฏิเสธนะครับกรณีสายไม่ว่างหรือรับสายนะ I'm sorry นะครับ ชื่อบุคคลนั้นนะ นะครับ verb to be นะ not right now, not here right now นะครับ ต่อไปนะครับ ผู้โทรขอฝากข้อความ Can I take a message? Message นะแปลว่าข้อความนะครับ Number four ผู้รับ นะข้อ 4 ผู้รับทราบ นะผู้รับสาย นะ ผู้รับ สายขอทราบชื่อผู้โทรนะครับ Excuse me, may I ask who is calling นะครับ ผมขอทราบว่าใครโทรมานะครับ Number five นะครับ การฝากข้อความของผู้โทรนะครับ Please tell Amy นะครับ Amy นะครับ to call me back as soon as possible นะโปรดให้เขาโทรหากลับฉันด่วนที่สุดถ้าเป็นไปได้เลย ครับ Number six การสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ของผู้นะ What is your telephone number นะครับคุณหมายเลขของคุณเบอร์อะไรครับนะ Number นะครับทีนี้ในการพูดโทรศัพท์นะครับ O นะ zero หรือ O นะครับ นะครับ เลข 2 ตัวเหมือนกันติดกันใช้ว่า double นะครับ ตามด้วยเลขที่ซ้ำนะครับ เลข 3 ตัวเหมือนกันติดกันให้ใช้คำว่า triple นะครับนะ เลขที่ซ้ำนั่นเอง3ตัวนะครับ ถ้าหากเลขไม่ซ้ำกันเลยให้อ่านทีละตัวนะครับ เลขบางตัวถูกอ่านเหมือนนับจำนวนก็ได้นะครับทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่าย เช่น นะ 100 นะครับ 2,000 นะครับนะ ตัวอย่างเช่นนะครับอ่านว่า O หรือ zero นะครับนะ double one นะครับ triple one นะครับนะ 100 นะ one double o one double double zero นะครับ อันนี้ก็อ่านว่า one two one two one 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 o two o นะ one o two o 10 20 10 20 แต่ปกติแล้วเนี่ยจะอ่านว่า o นะไม่ค่อยมีใครอ่าน zero เพราะอะไร zero มันต้องอ่านสองพยางค์นะ o คืออ่านคำเดียวนะครับนะอันนี้ก็เป็นแบบเบอร์บ้านนะ o two double two triple eight nine five นะอันก็อ่านเป็นมือถือนะฮะ zero six นะหรือ o six ก็ได้ o six four two one zero five hundred นะครับนะทีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสำนวนในการโทรศัพท์นะครับ การขอให้รอสาย One moment please กรุณาสักครู่นะครับ Just a moment please นะครับ กรุณารอสักครู่ Please hold the line นะ กรุณาถือสายรอ Could you hold on a moment please คุณจะรอสายสักครู่ได้ไหมนะครับ Hang on a second นะครับ I will หรือ I'll get นะครับนะ Hang on a second I'll get Jack เขาจะโอนสายไปให้ Jack นะครับนะโอเคนะครับ He is meeting นะครับ เขากำลังประชุมอยู่ I'm sorry she not here at the moment ขอโทษที่เขาไม่ได้อยู่ในขณะนี้นะครับ I'm afraid she not here right now นะครับ ฉันเกรงว่าเธอไม่ได้อยู่ในนะหล่อนหรือเธอไม่อยู่ในขณะนี้นะครับ I'm afraid she out right now นะฉันเกรงว่าเธอออกไปข้างนอกขณะนี้นะครับ She's on another line. Would you like to hold นะเธอติดสายสายหนึ่งคุณจะรอสักครู่ได้ไหมนะครับนะเป็นคลิปนะครับ Telephone expression การเสนอว่าจะรับฝากข้อความไว้ไหมนะครับ Would you like to leave a message นะครับอันนี้ในหนังสือมีหมดแล้วนะครับนะข้อ Can I take a message ฉันจะรับความไว้ได้ไหมนะครับ Can you tell นะชื่อ that ชื่อนะ Could you tell Mike that Jane นะครับนะ call นะคุณจะบอกนะครับ คุณจะบอกไหมว่าเจนโทรมาได้ไหมนะครับ อันนี้คือไอคนที่เราจะแจ้งนะครับ อันนี้คือตัวคนที่โทรมานะฮะนะ Can you tell Mike to call Jane นะครับ คุณจะช่วยบอกให้ Mike โทรกลับเจนได้ไหมนะครับ Please tell นะครับ Please tell Mike to call Please tell ตามที่ชื่อ Please tell Mike to call Jane back นะช่วยบอกไมค์ให้โทรกลับด้วย He she can reach me at นะครับ หมายเลขนะครับ โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะนะ การจดข้อความที่รับฝากไว้ Hold on, let me grab a pen and paper. สักครู่นะครับ ผมขอหยิบปากกาและกระดาษนะครับ What's your mobile phone number? ขอเบอร์มือถือคุณด้วยครับ What's your number again? นะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อคุณอีกครั้งได้ไหมครับ May I ask who is calling? ผมขอถามว่าใครกำลังโทรมาอยู่ครับนะ นี่เป็นทิป 4นะครับ เป็น นะ นี่ก็เป็นนะฮะให้นักศึกษาทำอันนี้เป็นเฉลยนะให้ดูเพิ่มเติมในเอกสาร PDF อาจารย์แล้วก็จดลงไปในหนังสือเป็นงานการบ้านเหมือนเดิมนะครับนะ Tip number 5 telephone expression นะนี่ก็เป็นสำนวนนะครับนะ การบอกให้ทราบว่าโทรมาผิดนะครับ the wrong number หมายเลขผิดนะ หมายเลขไม่ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ wrong number นะครับ I'm sorry, you got the wrong number ขอโทษนะครับ นะครับ คุณโทรมาผิดสาย Sorry, you have the wrong number นะครับขอโทษครับคุณโทรมาผิดหมายเลขนะครับ You must have the wrong number คุณโทรมาผิดหมายเลข I think I dialed the wrong number เออผมเกรงว่าผมจะโทรมาผิด อันนี้คือตัวเราเป็นคน รู้ตัวว่าผิดนะครับ การบอกให้ทราบว่าไม่มีคนชื่อดังกล่าวอยู่นะครับ There is no one called นะครับชื่อนี้ เช่น there is no one called Daniel here นะไม่มีใครชื่อ Daniel ที่นี่ นะ There is no นะครับชื่อนะครับ here นะไม่มีคนชื่อนี้นะ There is no Daniel here ไม่มีใครชื่อนี้ไม่มีใครชื่อ Daniel นะที่นี้นะครับนะ อันนี้ก็ activity 8.12 นะครับ นะกิจกรรมที่ 8.12 ครับ ให้ทำเฉลยในหน้า 85 นะครับ ให้เติมไปเลยไม่มีอะไรนะครับนี่นะจับคู่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับในหน้า 86 ก็ทำต่อไปเลยนะครับนะ How to spell name on telephone number นะครับ Type 1 นะครับ แบบที่ 1 นะครับ คริสติน่านะครับ C H R I S T I N A นะครับ Type 2 แบบที่ 2 Christina C for Charlie, H for Hotel, R for Romeo, I for India, S for Celia, T for Tango, I for India, N for November and A for Alpha อันนี้ก็เป็นลักษณะเพื่อไม่ให้ นะอันนี้เป็นแบบที่ เพื่อเป็นการทวนนะอันนี้เป็นเพราะว่าอะไรบางทีฟังแล้วไม่ออกฟังลำบาก แต่ถ้าเทียบเคียงใช่ไหมครับคำ ขึ้นต้นเนี่ยจะทำให้การจดนั้นถูกต้องนะครับนะก็คล้ายๆภาษาไทยที่ต้อง มีการ ระบุเหมือนกันใช่ไหมครับนะ ระบุเทียบเคียงนะว่าสะกดถูกหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอีเมลเขาจะใช้สะกดแบบนี้เหมือนกันนะ นี่ก็เป็นลักษณะของ phonetic นะครับ เทียบเคียงนะครับ เช่น A Adams B Boston C Chicago D Denver E Easy F Frank นะครับ G George นะครับ H Henry I Ida J John K King L Lincoln M Mary N New York นะครับ O Ocean T P Peter Q Queen R Roger S Sugar T Thomas U Union นะครับ V Victor นะครับ W William นะครับ X X-ray Y Young C Zero นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ในการบอกอีเมลได้ด้วยนะครับการสะกดอีเมลนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอ้างอิงนะครับแหล่งที่มานะครับนะ phonetic อันนี้เป็นแบบ Western Union นะครับ phonetic นะครับเป็นสากลเลยนะ ซึ่งดูรายละเอียดอยู่ในเอกสาร PDF ของอาจารย์นะครับนะ นี่ที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วนักศึกษาก็ให้ทำติ๊กถูกในหน้า 88 นะครับ page number 88 นะครับ ก็จบในนะ Unit 8 นะครับ ไม่มีนะง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยาก